ส่องอะไรครับอาจารย์
ส่งเนื้อว่านหลวงพ่อทวด 97คำว่าพิมพ์กับคำว่าบล็อกเนี่ยต้องแยกนะ ในแวดวงพระเครื่องเนี่ยของนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วไป ถ้าไม่ใช่สายตรงนะ หมายถึงคนทั่วไปเนี่ยก็จะสับสน สับสนถึงว่า หลวงพ่อทวดเนี่ย มีสามพิมพ์ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง พิมพ์พระรอดหรือพิมพ์เล็ก อันเนี้ยคือเป็นมาตรฐานเลย แต่พอมารายการโหนกระแสออกมาโดยลูกหลานตระกูลคณานุรักษ์เนี่ย ออกมาชี้แจงว่ามี 16 พิมพ์เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเหวอ เหวอในที่นี้หมายว่าฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณฟังนะครับ แล้วคุณนึกถึงหลักความเป็นจริง คำว่าสามพิมพ์อ่ะ ถูกต้องแล้วตามที่พวกคุณเข้าใจก็คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์พระรอด แต่คุณย้อนกลับไปถึงการสร้างพระ ซึ่งมีจำนวนถึง 64,000 องค์ จริงๆตั้งใจทำ 84,000 องค์หนึ่งธรรมขันธ์แต่ด้วยระยะเวลาที่จะพุทธาภิเษกนั้นกระชั้นชิดเข้ามา จึงทำให้พระสร้างไม่ครบจำนวน คุณลองนึกถึงการผลิต พระ 64,000 องค์เนี่ย แม่พิมพ์จะต้องใช้กี่ตัว เพราะฉะนั้นคุณอนันต์คณานุรักษ์เนี่ยเป็นบุคคลที่ ละเอียดมาก นะครับ จดบันทึกทุกขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มต้นใช้ต้นแบบอะไร นั่นคือตะกั่วนะตามที่คุณเห็น ใช้แม่พิมพ์โดยเป็นคั่งนั่นหมายถึงว่าใช้ตะกั่วกดลงบนคั่งในขณะที่คั่งกำลัง ร้อนๆหรือลุ่มๆเพราะคั่งนี่เวลาถูกความร้อนมันจะอ่อนตัวใช่ไหมอาจจะเอาคั่งไปอังไฟให้อ่อนๆนิดนึงแล้วก็มากดลงกับตะกั่ว พอคั่งเซ็ตตัวปั๊บก็ดึงตะกั่วออก นั่นคือหนึ่งแม่พิมพ์ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้16แม่พิมพ์หรือ16ตัว แล้วนำแม่พิมพ์ตัวเนี้ย ไปทำการกดผงพระ คือเนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ตามสูตรอะไรของเขาก็แล้วแต่ แล้วกดลงไป ถ่ายทอดเป็นองค์หลวงพ่อทวดที่เราเห็นในปัจจุบันออกมานั่นคือใช้แม่พิมพ์คั่งเนี่ยทั้งหมด16ตัว เพราะฉะนั้น16ตัวเนี่ยหลังจากเข้าสู่ตลาดหลังจากสู่ความนิยมแล้วเซียนพระจะไปแยกกันเองว่านี่คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดพิมพ์ใหญ่หูขีดพิมพ์ใหญ่ ข้างแตกอะไรอย่างเงี้ยหรือ A B C ส่วนพระรอดก็ไปแยกย่อยเลยว่าพระรอดหน้าใหญ่พระรอดหน้าเล็ก พระรอดกรรมการหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปแยกกันแต่โดยรวมแล้วทั้งหมด cover เลย16แม่พิมพ์ในการผลิตนะครับ